หลวงปู่มั่นมาให้รับชมนะครับ มวลสารก็ผมเคยลงมวลสาร หลักๆไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นหลังเงินนะครับ หลังทำเป็นแผ่นเงิน สร้าง ทองคำ9องค์ หลังทองคำ9องค์ หลังเงิน140องค์ แล้วก็หลังนาค1องค์ครับ อันนี้เป็นหลังเงินนะครับ เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ เป็นหุ้มเงินด้านในเป็นมวลสาร ผมเคยทำคลิปมวลสารไปแล้วนะครับ ตอนบรรจุนะครับ ลอง ดูได้นะครับที่ ช่องของผม พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2563 ในงาน พิธีที่วัดป่าสุทธาวาสนะครับ ในพิพิธภัณฑ์บริขารหลวงปู่มั่นนะครับ พุทธาภิเษกกันยันถึงเช้าเลยครับ พร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับ สนใจก็ โทรมา สอบถามราคากันได้นะครับ เหลือพอเหลืออยู่บ้างครับ พอมีอยู่บ้าง เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ เป็นเม็ดเงินที่ ทำขึ้นมาโดยตรงนะครับ ไม่ใช่เงินจากร้านสังฆภัณฑ์นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ